สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวโลกครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยชาวต่างชาตินะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับ ท่านเข้าสู่ช่องยิปซีสถานแมจิก How to ดูทะลุจิต แปลว่าอะไร แปลว่า แบบนั้นแหละครับ <laughs> เหมือนดูกันด้วยจิตนะครับ วันนี้เปิดไพ่คนที่เกิดวันพุธ ที่21 สิงหาคม 2567 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะครับ นั่นคือการวิเคราะห์เจาะลึกถึงสถานการณ์ จะเรียกว่าดูดวงก็ได้ แต่ผมเรียกว่าวิเคราะห์ดวง วิเคราะห์ชะตา ชมกันครับสถานการณ์ใบแรก ขึ้นมาก็หาเลยครับ 7 ดาบ คนขี้ลักขี้ขโมย <laughs> มีแผนการอะไรชั่วร้ายกันอยู่ป่ะเนี่ย 7 ดาบเนี่ย 9 เหรียญ จะหลอกปอกลอกเงินไม่ไม่อ่ะอุ้ย10 เหรียญอีก1 ถ้วย โอ้ยพบรักใหม่สดชื่น อยู่ระหว่างการเจรจา คิดหนักเพราะเขามีผัวแล้ว <laughs> 10 ไม้เท้า แล้วก็4 ไม้เท้านะครับ เอ้ย 4 เหรียญ ไม่มีไพ่ใหญ่นะครับ ไม่มีไพ่ใหญ่เลยนะครับ มีไพ่ดาบหนึ่งใบ 2 ใบ ไพ่เหรียญ2 ใบ ไพ่ไม้เท้า 1 2 3 4 ไพ่ถ้วย 1 เพราะฉะนั้นความรักไม่โดดเด่น โดดเด่นก็แอบรักแม่ไม้ หวังจะแอบรักเขา รักเขารักเงินเขา รักเขาหรือว่าจะหลอกลวงเขา เพราะเจ็ดดาบอ่ะผมเคยบอกแล้วว่าเจ็ดดาบมันเป็นลูกน้อง Devil Devil ก็คือมาเฟียเป็นเจ้าพ่อเป็นอะไรที่ โคตรยิ่งใหญ่ ทุกรูปแบบ โกงก๊อปปี้ ลอกเลียน ฉกฉวย เจ้าเล่ห์ใช่หมด นี้เจ็ดดาบ เลขเจ็ดเป็นเลขนำโชคไงครับ จะเจ็ด เนี่ยขโมยมา5 อันแล้วเหลือ2 อันเนี่ย ตีความได้ว่า ถ้าท่านจะทำอะไร ให้มันบรรลุลุล่วงไปได้นะครับ ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องแผนเยอะ นะครับ พูดแล้วเจรจาพูดน้ำไหลไฟดับพูดไม่ให้มันตั้งตัว <laughs> หรือ มันก็ต้องใช้วิชามารบ้างบางทีอ่ะเหมือน มันต้องมีบ้างอ่ะซื้อกินไม่หมดคดกินได้เรื่อยๆครับ <laughs> คดบ้างครับไม่ได้ สอนให้เป็นคนไม่ดีนะ แต่ว่า ทำขึ้นเจ็ดดาบเนี่ยมันอยู่ในช่วงจังหวะที่เหมือนถูก ตอดเล็กตอดน้อยอยู่เรื่อยเลยถูกโกงอยู่เรื่อยเลยแม่งเจ้าเล่ห์ใส่ตลอดอันเนี้ยนะครับ ถ้ามาขึ้นกับเรามันก็เป็นโชคของเราในเรื่องของการผิดนิดผิดหน่อยโกงนิดโกงหน่อยเพื่อให้เป้าหมายบรรลุแต่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนถึงขั้นล่มจมนะไม่ใช่นะ นะครับสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้นะครับ มีสามไม้เท้าเป็นตัวถ้วยประสานนะครับมีคิงมีแจ็ค ซึ่ง ถนัดในการพูดและเจรจามากในการโน้มน้าวจิตใจคนมาก อันนี้คือการประสานงานให้เกิดความเข้าใจเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีบุคคลที่สามคนที่สามว่าท่านจะเจรจาเรื่องอะไรอ่ะมันจะมีบุคคลที่สาม เป็นตัวประกอบ ไม่ใช่เป็นตัวประกอบแบบตัวสำคัญเลยอ่ะไม่มีบุคคลที่สามนี่ไม่รู้เรื่องงานไม่จบทุกอย่างไม่บรรลุตามหวังตามคาด อ่ะมาดูเรื่องการงานนะครับ1 3ไม้เท้าคิงไม้เท้าแจ็คไม้เท้า10ไม้เท้าการงานโดดเด่นดีมากพร้อมกับการเงิน9เหรียญ10เหรียญนะครับ อาชีพอิสระ อาชีพ ตัวมากอาชีพอิสระอะไรครับมันเป็นอาชีพที่ทำเงิน ที่ไม่ตายตัวไงครับ อย่างเนี้ยข้าราชการทหารตำรวจเนี่ย รัฐวิสาหกิจอันเนี้ย นักเดินทางนักขนส่งใช่ท่านมีดวงเดินทางไหมมี1ใบ2ใบนี่ดวงเดินทางนะครับ การงานเคลื่อนไหวการงานที่ไม่นั่งอยู่กับที่ แต่ถ้า มันต้องการยอดเงินหรือว่ารายรับให้มันมากขึ้นมันก็ต้องมีการขยับขยาย เคลื่อนไหว ขยับมือขยับเท้า สะบัดตูดลุกออกมาได้แล้วประมาณนั้น อ่ะต่อมาการเงินมันมี9เหรียญ10เหรียญแล้วก็4เหรียญ ขี้งกอ่ะรวยแล้วยังขี้งกอีก เก้าเหรียญมันเหมือนคุณอยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ แล้วสองจิตสองใจว่าคุณ ไปเหอะเก้าเหรียญมีเงินเยอะ ซื้อได้อยู่แล้วล่ะอยู่จะซื้อหรือไม่ซื้อแค่นั้นเองจะเอาหรือไม่เอาเหมือนไปซื้อรถอ่ะมันก็ไม่ใช่รถมือสองญี่ปุ่นแน่ๆอย่างน้อยมันก็ต้องรถยุโรปอ่ะ ยุโรปจะมือหนึ่งมือสองแน่ๆมือสอง ของอันนี้คงไม่มองหรอก ไปรถแนวหรูๆนะครับ ทางบ้านก็เพียบพร้อมไปด้วยการเงินเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินนะครับ งกในสิ่งที่คุณงกจ่ายในคนที่คุณจ่ายนะครับไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับ ถือว่าการงานกับการเงินน่ะดีนะครับความรักมีตัวเดียวอ่ะ แล้วก็มีไพ่แอบซ่อน แล้วก็มีไพ่หญิงม่าย มีชายเจ้าชู้นิดๆพูดเก่ง คุยเก่ง นี่ไอ้นี่ คิงไม้เท้านี่ เป็นบุคคลที่ เหมือนพูดแล้วอ่านใจคนออกคุยกับใครแล้วจะเข้าลึกซึ้งได้ง่ายนะครับ ความรักก็เลยเป็นอะไรที่มันไม่แน่นอนนะครับเหมือนคุณมีให้เลือกอ่ะเหมือนจะเริ่มต้นใหม่แต่ว่าก็กลัวเจ็บเคยเจ็บมาแล้ว แต่ไม่เคยจำหรอกครับเรื่องความรักอ่ะใครบอกเจ็บแล้วจำอ่ะผมว่าคนหนึ่งอ่ะไม่จำแต่กูไม่มีกูไม่เอาแล้ว <coughs> ถ้ามันเข้ามาก็รับมันไปแค่นั้นเอง ความรักไม่โดดเด่นนะครับเรื่องสุขภาพก็เรื่องของความดันสายตาไมเกรน จะออกไปแนวโรคซึมเศร้าด้วยหักโหมการงานหักโหมเกินไป ลงลึกจริงจังกับทุกสิ่งทุกอย่างมากเกินไปเนี่ยคือสิบไม้เท้านะครับเหมือนเป็นเจ้าของกิจการแล้วก็ยังจะ ไม่ได้อะปล่อยวางไม่ได้อะ รักตัวเองหรือรักเงิน ทุกวันนี้ทำไปเพื่ออะไร ต้องคุยนะต้องถามตัวเองบ้างนะทำไปเรื่อยเปื่อย ทำแล้วเป็นไม่ได้อะไรอ่ะทำแล้วมันก็เหมือนเท่าเดิม ทั้งที่ตั้งใจจะให้ไม่ให้เหมือนเดิม เหตุที่มันไม่เหมือนเหตุที่มันไม่ได้ดังใจที่อยากได้มากกว่าเดิมเพราะว่าวิธีการมันยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ ก็เปลี่ยนวิธีการอย่างที่ผมบอกอ่ะ <coughs> ถ้าทำธุรกิจเกี่ยวกับค้าขายอ่ะเนี่ย สามไม้เท้าแจ็คไม้เท้าเนี่ยคือการเดินทางชัดเจนนะครับ เคลื่อนไหวเคลื่อนที่ ไอเนี่ยเหมือนจะนั่งอยู่บนบัลลังก์อ่ะแต่ก็ไม่ได้อยากนั่งอยู่ตลอดนะอยากลุกนะ อยากลุกไปพูดไปเจรจาอยากเข้าไปลุยเองอ่ะประมาณนี้เพราะว่าคิงไม้เท้าส่วนมากก็ระดับใหญ่แล้วหัวหน้าแล้ว ระดับที่ เหมือนตำแหน่งสูงนะครับ เพราะด้วยความเชี่ยวชาญชำนาญนะครับ เหมือนท่านจะต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งท่านจะ สื่อสารโดยตรงกับคนคนนั้น อาจจะ มันอะไรอ่ะเหมือนแบบ โหอธิบายยากว่ะเข้าใจยากว่ะเนี่ยไพ่ตัวช่วยคือสามไม้เท้าไพ่ตัวช่วยคือคิงไม้เท้าคือมีบุคคลที่ดูแล้วน่าเชื่อถืออะดูจากภายนอกปุ๊บแล้วน่าเชื่อถือเลยอะเมื่อ เราพูดอะไรเขาไม่เชื่อแต่มีคนนี้มายืนยันช่วยให้เลือก เชื่อถือได้นะครับ มันก็จะผ่านไปได้โดยสะดวกแล้วก็9เหรียญ10เหรียญน่ะเงินเยอะไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องเงินหรอก อาจจะมีปัญหาเรื่องความรักกับสุขภาพ แล้วก็ความเครียด ครับ เครียดมากวิธีแก้เครียดก็คือการถลุงเงินครับเงินมีเท่าไหร่ถลุงครับ ซื้อความสุขความสุขถ้ามันเงินมันซื้อได้หมดทุกอย่างคิดว่ามันซื้อได้นะก็ซื้อเลยเอาเงินนั่นแหละซื้อความสุขใส่ตัวไปนะครับ ดูโดยรวมๆก็ไม่มีอะไรเลวร้ายนะครับท่านที่เกิดวันพุธนะครับวันพุธ หมายถึงการเจรจาดาวพุธการเจรจาสีเขียว ใครมีอาชีพที่ต้องค้าขายต้องพูด ต้องสื่อสารอะไรอย่างเงี้ย อาชีพหมอดูก็ใช่นะ ก็จะมีเคล็ดลับอยู่ว่าท่านต้องทำบุญใส่บาตรวันพุธด้วยของหวานๆเหนียวๆนะครับถ้ามีเจรจาอยู่บ่อยๆครั้งจะโน้มน้าวจิตใจคนก็ ให้หาแหวนหยกสีเขียวดาวพุธนะมันคือตัวแทนสีเขียว แหวนหยกสีเขียวมาใส่นิ้วชี้ข้างที่ท่านถนัด นิ้วชี้คือนิ้วสั่งการ คือนิ้วของคำพูดนะครับ แต่ตอนนี้หาไม่ได้แล้วผมหาไม่ได้ถ้าใครหาได้ผมก็เคยใช้นะครับตอนนั้นนะ มันถึงวาระหนึ่งอะไรมันเปลี่ยนไปมันก็ ลืมอะไรเก่าๆที่เคยใช้ผมก็เพิ่งนึกได้เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีการต้องพูดต้องเจรจาโดยเฉพาะเรื่องคำมาค้าขายนะครับนั่นแหละทำบุญวันพุธด้วยของเหนียวๆนะครับ ขนมชั้นของหวานๆเหนียวๆอย่างเงี้ย แกงเขียวหวานพะแนงหวานนะ พะโล้ก็หวานนะขนมเหนียวๆหวานๆขนมชงขนมชั้นใช่หมด นะครับ ดีแต่ว่า ไม่ให้หวาดระแวงแต่ให้ รู้เท่าทันคนเขาบ้างคือยังไงก็แล้วแต่ต้องได้เปรียบอะ ต้องได้เปรียบ อาจจะยอมขาดทุนนิดหน่อยแต่ได้เปรียบกลับมาเยอะ นั่นแหละครับคุ้มอ่ะนะครับนี่คือภาพรวมของคนที่เกิดวันพุธนะครับวันพุธประจำวันที่21 สิงหาคม 2567 นะครับ มีอะไรสงสัยสอบถามได้นะครับสำหรับท่านที่ ฟังแล้วไม่เข้าใจมันไม่ได้พูดเรื่องกูเลยนี่หว่า เกิดวันพุธปะล่ะถ้าเกิดวันพุธอะมันต้องเกี่ยวสักเรื่องอะมันต้องโดนสักเรื่องอะ ไม่โดนเลยก็สอบถามได้นะครับไพ่เปิดไว้ให้แล้วนะครับสามารถดูได้ตลอด นะครับ ก็ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยยอดทะลุ 2,000 ไปแล้วครับ 2,200 แล้วครับ โอ้โห 2,000 นี่นะมึงดีใจใช่ครับผมมาจากผมไม่มีใครรู้จัก ผม ไม่ได้บอกว่าผมทำช่อง คนที่ผมสนิทคนรู้จักทั้งหลายนี้ผมแทบไม่ได้บอกเลยนะ พวกท่านคือ ผู้ชมที่แท้จริง ที่แท้จริงเลย แบบว่าออร์แกนิก ดอกภาษาอังกฤษ <laughs> ท่านที่รับชมเข้ามาชมใหม่นะครับก็ คิดเห็นยังไงรู้สึกยังไงนะครับบอกกันมาคุยกันได้นะครับ ช่วยกันฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยรวมถึงท่านที่ชมอยู่แล้วเป็นประจำหรือไม่ประจำก็ตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับช่องและเติบโตท่าน เป็นผู้ทรงอิทธิพลสำหรับช่องนี้นะครับเพราะฉะนั้น เต็มที่ครับท่านเต็มที่ครับท่าน ไม่ขอไม่ได้ไม่หาไม่เจอไม่ถามก็ไม่รู้นะเนี่ยมีอยู่แค่นี้แหละ อะไรที่มันติดขัด ก็ต้องเรียนรู้หรือสอบถามหรือหาหรือไม่ก็ขอความช่วยเหลือมีอยู่แค่นี้นะง่ายๆพบกันใหม่คลิปหน้า ขอทุกท่านโชคดีมีสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาตามที่ท่านพึงปรารถนาในทุกๆอย่าง ตามที่ท่านพึงประสงค์แคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางไปไหน ขอให้แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ